ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR MOTORS ช่องของคนรักรถมอเตอร์ไซค์ตัวจริง วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวรถรุ่นยอดนิยมตลอดกาลอย่าง สองพันยี่สิบหก Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ CBS Scoopy รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยบอกเลยว่ารุ่นนี้ทั้งประหยัดทนทานดีไซน์ทันสมัยและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันสุดๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนพนักงานออฟฟิศหรือพ่อค้าแม่ค้ารถคันนี้ตอบโจทย์ได้ครบครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความสปอร์ตผสมความหรูแบบสกูปปี้เข้าไปทำให้ภาพลักษณ์ดูสดใหม่กว่าเดิม ไฟหน้าทรงมนแบบเลดสว่างชัดในทุกสภาพแสงแฟริงด้านหน้าออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น พร้อมลายกราฟิกใหม่ที่ดูทันสมัยและโดดเด่นบนท้องถนน โครงสร้างตัวรถแข็งแรงน้ำหนักเบาขี่ง่ายควบคุมคล่องตัวเหมาะทั้งผู้ชายและผู้หญิงเบาะนั่งนุ่มความสูงกำลังดีนั่งสบายแม้ขี่ทางไกลเครื่องยนต์เป็นขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ระบายความร้อนด้วยอากาศให้การเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบโรตารี่ สี่ สปีดขี่ง่ายเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลอัตราเร่งดีในช่วงต้นและกลางเหมาะกับการใช้งานในเมืองและทางไกลสบายสบายจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบเบรก ซี บี เอส หรือ Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกไปยังล้อหน้าและล้อหลังพร้อมกัน เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถลดโอกาสล้อล็อกและช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินล้ออัลลอยแข็งแรงทนทานมาพร้อมยางคุณภาพดียึดเกาะถนนได้มั่นใจระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังแบบสปริงคู่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีไม่ว่าจะขี่ผ่านถนนขรุขระหรือทางไม่เรียบก็ยังนุ่มนวลสำหรับฟังก์ชันอำนวยความสะดวกก็จัดมาให้ครบ ช่องเก็บของใต้เบาะสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบและของใช้ส่วนตัวได้สบาย มีตะขอแขวนสัมภาระด้านหน้าเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน หน้าปัดเรือนไมล์แบบผสมระหว่างอนาล็อกและดิจิทัล อ่านค่าง่ายแสดงผลครบทั้งความเร็วระดับน้ำมันและไฟเตือนต่างๆ ระบบกุญแจแบบมาตรฐานแข็งแรงใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนดีไซน์โดยรวมของ Wave หนึ่งร้อยสิบ CBS Scoopy ปี สองพันยี่สิบหก จะเน้นความโค้งมนดูนุ่มนวลแต่ยังแฝงความทันสมัยทำให้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยสีตัวรถมีให้เลือกหลายเฉดทั้งโทนสุภาพและโทนสดใสตอบโจทย์คนที่ต้องการรถใช้งานจริงและคนที่อยากได้สไตล์ที่แตกต่าง เรื่องความประหยัดถือเป็นจุดขายหลักของรุ่นนี้ ด้วยอัตราสิ้นเปลืองที่ดีเยี่ยม ขี่หนึ่งถังสามารถวิ่งได้ไกลลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้อย่างชัดเจน การดูแลรักษาก็ง่ายอะไหล่หาง่ายศูนย์บริการมีทั่วประเทศทำให้เวฟหนึ่งร้อยสิบเป็นรถที่คุ้มค่าและได้รับความนิยมต่อเนื่องมาหลายปี สำหรับราคาของ สองพันยี่สิบหก Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ CBS Scoopy ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับสีและโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ ถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่าย เหมาะกับผู้ที่มองหารถใหม่คุณภาพดีในงบประหยัด สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ CBS Scoopy เป็นรถครอบครัวตัวจริงขี่ง่ายประหยัดทนทานดีไซน์สวยฟังก์ชันครบ และราคาคุ้มค่าเหมาะทั้งใช้ทำงานใช้เดินทางในชีวิตประจำวันหรือใช้ขี่ท่องเที่ยวใกล้ๆหากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ไว้ใจได้สักคัน รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อไม่พลาดคลิปรถรุ่นใหม่ๆในอนาคตแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า